เอาละครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่เกม Wuthering Waves กันอีกแล้วนะครับ คราวที่แล้วเราก็มาสุ่มตัว ตัวอะไรอ่ะ ตัวนี้ตัวนี้ Galbrena นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มตัวใหม่ที่จะมาเล่นคู่กับน้อง ไม่ใช่ดิ เจ๊คาเปน่ากันนะครับ ก็คือตัวละคร Qiuyuan นะครับ เป็นตัวละครธาตุลมนั่นเอง ลมหรือเปล่า โอเค ธาตุลมนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ เป็นตัวละครผู้ชายนะครับในเกมนี้ ซึ่งนานๆมาทีนะครับ หรือว่าตัวแรกก็ไม่รู้ผมไม่ได้ดูนะจำไม่ได้นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเท่ระเบิดเลยนะครับ skill E ก็จะแบบนี้อย่างนี้นะครับ โอเค วิธีปกติก็สวยนะครับ ดูดิ วิผมว่าโอเคเลย ต่อไปนะครับ กดค้างเป็นไร โอ้กดตัว E อ่ะ วิเขามีไต่ไม้ไผ่ด้วยอ่ะ ถ้าเป็น ulti อ่ะ โอ้ ulti ก็เหมือนแบบ แทโอใน Seven Knights อ่ะ ผมว่าเท่ดีนะ ก็น่าจะเป็นตัว support นะครับ เอาไว้เล่นกับน้อง Galbrena นะครับ ก็เจ๋งดีนะ ผมว่า ก็ตัวละครนี้ผมว่าผมจะสุ่ม สุ่มทั้งอาวุธแล้วก็ประจำตัวเลย ผมมีอยู่หนึ่งหมื่นแอสทรายนะครับ ก็เริ่มกันเลยไหม เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าผมสุ่มไปเท่าไหร่ละ โอ้อันนี้มีแปดผมแลกได้เยอะนะ แลกได้สี่สิบสี่ลูกอ่ะ ก็โอเค เดี๋ยวผมค่อยแลกทีหลัง อันนี้ผมแลกไว้ก่อน โอเค เก็บไว้ เยี่ยม หวังว่าจะออกไวนะครับ เราไปเช็คกันก่อนเลย โอเค รอบแรกรอบที่แล้ว Galbrena ไม่หลุด rate นะครับ รอบนี้จะหลุด rate หรือเปล่า เรากดไปเลยนะครับ สิบตัวแรก สิบตัวแรกมาไหมครับ ไม่มานะครับ สิบตัวแรกไม่มา ว้าว ยี่สิบครับ ยี่สิบมาไหม ยี่สิบก็ไม่มานะครับ ผมลึกไม่ว่านะครับ อย่าหลุด rate ก็พอ ต่อไปสามสิบครับ สามสิบมาไหมครับ สามสิบก็ไม่มานะครับ สี่สิบครับ สี่สิบ สี่สิบมาแล้วนะครับ กดข้ามเลยเพื่อเพิ่ม damage เพิ่ม damage แล้ว
Oh my god!
นะครับ มาด้วย อุ้ย สี่สิบ roll ออกอ่ะ ไม่หลุด rate ด้วย เยี่ยมไปเลย โอ้โห มีพระจันทร์ มีไม้ไผ่ อย่างนี้ต้องเปิดประจำตัวแล้วไหมนะครับ ต้องเปิดแล้ว โอ้โห กินน้ำจากไม้ไผ่ นี่มันยาสุโอะ ยาสุโอะในอีกค่ายชัดๆอ่ะ บอกเลย ตัวมะเร็งที่ผมคุ้นเคย โอเค ต่อไปนะครับ ดาบ ดาบ โอเค ก็เริ่มไปที่สิบโลแรกใหม่ เริ่มต้นที่สิบโลแรกนะครับ ดาบ ดาบสิบโลแรกออกเลยไหมครับ ไม่ออก อันนี้อาวุธเนี่ยผมไม่ซีเรียสละ ยังไงก็ไม่หลุดนะครับ เพชรผมน่าจะพออยู่ ต่อไป เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ เมื่อกี้สิบโลแรกวะ โอเค สิบโลแรกนะครับ ต่อไปยี่สิบครับ ยี่สิบมาไหม ยี่สิบไม่มานะครับ ดาบสวยเนี่ย ต่อไปครับ สามสิบครับ สามสิบมาไหมครับ อืม ไม่มา ต่อไปสี่สิบครับ ถ้ามาสี่สิบทั้งคู่ก็คือผมจะเสียประมาณแปดสิบโลทั้งทั้งอาวุธแล้วก็แล้วก็ตัวละครนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบ โอเค ห้าสิบครับ ห้าสิบต้องมาแหละ อุ้ย ลึกตู้ ลุกตู้อาวุธว่ะ ก็โอเคนะ นะครับ มีเพชรเหลืออยู่ เพชรเหลือผมเอาไปซื้อ ผมอยากรู้ว่ามีอะไรน่าขายบ้าง อยากเก็บเพชรไว้อะนะครับ มีอะไร skin อะไรสวยๆบ้างอะ ฉางลี่ ผมไม่ค่อยได้ใช้ดิมัน คือเอาตรงๆมัน มัน ผมไม่ได้ชอบแฟชั่นเท่าไหร่ เพราะว่าชุด ผมว่าชุดธรรมดาเขาก็สวยอยู่แล้ว จริงๆ ทุกตัว ผมว่าสวยทุกตัว เมื่อกี้สี่สิบป่ะ หรือห้าสิบนะ ผมลืมอีกแล้ว ผมมัวแต่นอกเรื่องอ่ะ น่าจะห้าสิบแหละ นะครับ ต่อไปหกสิบ กดเลย หกสิบ หกสิบครับ หกสิบต้องมาแล้ว หกสิบก็ยังไม่มานะครับทุกคน อืม เดี๋ยวก่อน แอสทรายเราหมดนะครับ เอาอันนี้ไปแลก หกสิบ สิบพอ ขอสิบ สิบ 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 นี่ อันนี้น่าจะมาแล้วครับ เจ็ดสิบ หมดตัวนะครับ เจ็ดสิบ นะครับ หมดตัวแล้วนะครับ ไม่เหลือเพชรแล้ว เจ็ดสิบ ออกนะครับ ขอสองเล่มได้ไหม ขอดาบสักสองเล่ม <laughs> ได้ก็บ้าละ โอเคแล้ว ไม่หลุดเลท แต่ก็ไม่เหลืออะไรให้สุ่มแล้วตอนนี้นะครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ โอเค เรามาดูกันก่อนนะครับ ตัวละครทีมผมเนี่ย ตอนแรกผมข้ามน้อง เอ่อ ลูโน่นะครับ อูโน่ไป ว่าจะมาเล่นกับออกัสตาซะหน่อย แต่ผมว่าเจกาเบน่าเนี่ย น่าจะเล่นสนุกกว่านะครับ แบบว่าเจกาเบน่ากับตัว Qiuyuan เนี่ย ตอนแรกผมว่า Qiuyuan นึกว่า Qiuyuan จะเป็นตัวละครพวก ดี พี เอส หลักนะครับ แต่ผมเข้าใจผิดไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว support แต่ผมว่ามันเท่อะ มันเท่ผมก็ให้อภัยนะครับ ไหนดาบ อื้อหือ ดาบมังกรหยก Emerald Sentence นะครับ เท่นะ ดาบลมด้วย ถ้าเทียบกับ ตัวอื่นก็ อุ๊ย ผมว่าดาบคาเทเทียเท่กว่าว่ะ คาเทเทียดาบเท่กว่า โอเค เพราะว่าเนี้ย อันนี้คือแบบเรียบๆไง แบบว่าเป็นซามูไรใจเย็นอ่ะ อันนี้คือแบบซามูไร ซามูไรจีนอ่ะ อันเนี้ยถ้าสีฟ้าผมว่าแบบ หืม โคตรเท่อะ ถ้ามันเป็นไฟสีเขียวนะ ผมว่าโคตรเหมาะ แต่ว่าไม่ ไม่ใช่ไง ไม่ใช่ของเขาอ่ะ อันนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบดาบ ดาบลมนะครับ แต่ผมว่าลมมันอ่อนไปหน่อย ผมว่าอยากให้มันแบบมีออร่าลมที่แบบ น่ากลัวกว่านี้แบบ อันนี้มันดูเรียบไปหน่อยนะครับ แบบอันนี้ยังสวยกว่าเลยเนี่ย เออ บัตรแพ็คเนี่ย ของ ของฟรีนะครับ อันนี้ก็งั้นๆนะครับ เพราะว่าอันนี้สวยกว่าอีก แต่ว่าดาบเนี้ย ผมว่า มันก็คงมี skill อะไรที่มันจะแบบ support กับตัวละครตัวนี้เนาะ คือผมเปิด เปิด เปิดเพราะอวยล้วนๆเลยนะครับ ผมไม่ได้สนว่าเฮ้ยมันจะเก่งหรือไม่เก่ง ผมชอบว่า gameplay มันดู ดูเท่อะ มันดูเท่อะ ดูดิ เฮ้ย จะมีตัวละครที่เท่กว่านี้ไหมเนี่ย ไม่มีนะครับ นี่มันยาสุโอะชัดๆอะ ยาสุโอะแท แทโออะไรก็มาเหอะ ผมว่าเขาเท่มากอะ เดี๋ยวผมไปปั้นแล้วกัน ก็ ในคลิปคลิปนี้เนี่ยถือว่าไม่เจ๊งนะครับ สรุปแล้วก็อาวุธ อาวุธเจ็ดสิบ แล้วก็ตัวละครเนี่ยสี่สิบนะครับ รวมกันก็เป็นร้อยสิบโล ก็เสียไปหมื่น หมื่นกว่าเพชรนะครับ ก็หมดอะ หมด หมดเลยที่ผมสะสมมา โอเค ใครก็ไปลองสุ่มกันได้นะครับ แต่ผมว่า ถ้าใครชอบตัวละครแบบแนวจีนๆ ซามูไร ซามูไรอย่างเงี้ย นักดาบ ผมว่าเหมาะเลย ถ้าคุณจะเอามาแอคเฉยๆ เอามาเท่เฉยๆก็ได้ แบบสำรวจเล่นๆน่ะ ผมว่าเท่เลยอ่ะ โอเคเลย เล่นกับกาเบน่าอะไรเงี้ย อื้อหือ ตอนนี้ทีม ทีมกาเบน่า ถ้าผมมีสองทีม ผมก็จะมีทีมกาเบน่าละ กับทีมคาเดเทีย ที่มันครบเนาะ ส่วนทีมซานิ ฟีบี้ คาร์ล แล้วก็อะไรนะ เออ คราวนี้ฟีบี้เนี่ย ผมว่าก็โอเคละ ผมมีประมาณสามทีม ส่วนทีมออกัสตาเนี่ยผมขาดลูโน่ไปตัวนึง ช่างช่างมันนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะชอบน้องแค่ไหน ผมก็ ชอบพี่ Qiuyuan มากกว่า ผมรู้สึกว่ามันเท่อะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ผมจะพยายามลงคลิปให้ไวนะครับ จะไม่ช้าแล้วครับ แบบว่าอัดปุ๊บลงปั๊บเลยอะไรประมาณเนี้ย ผมว่าโอเคเลย ผมจะได้ไม่ต้องไปเร่งอัดเร่งลงเร่งอัดเร่งลงนะครับ มันใช้เวลาลวกไปหน่อยนะครับ แบบรีบอะลนลนลานนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะลงไวๆแล้ว ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มตัวละครตัวนี้นะครับ พี่ Qiuyuan นะครับ จะเอาไปเล่นกับตัวละคร Galbrena นะครับ หรือว่าจะเอาไปเดินแมปสำรวจผมว่าโอเคเลยเพราะเท่อะผมพูดไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมพูดว่าเท่ไปกี่คำแล้วนะครับ แต่ว่าเขาเท่จริงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ